Good afternoon, my friend. My present Thailand of Asea. นี่นะคะประเทศ Asea อ่ะประเทศหนึ่งใน Asea นะคะ ก็คือประเทศไทยนะคะสำหรับประเทศไทยของเรานะคะ มีพื้นที่ ในลักษณะตามแผนที่นะคะ เป็นรูปขวานนะคะ สำหรับประเทศไทยนะคะ หรือชื่อทางการว่าราชอาณาจักรไทย เป็นรัฐชาติอันตั้งอยู่คาบสมุทรอินโดจีนนะคะ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพรมแดน ด้านตะวันออกติดกับประเทศลาว และประเทศกัมพูชา ทิศใต้เป็นแดนต่อแดนประเทศมาเลเซียนะคะ แล้วก็อ่าวไทย ทิศตะวันตกนะคะติดกับ ทิศตะวันตกนะคะติดกับ อันดามันประเทศพม่า และที่เหนือติดกับประเทศพม่านะคะ และลาว มีแม่น้ำโขงกั้นเป็นห่วงนะคะ บางส่วนของการปกครองนะคะประเทศไทยเป็นแบบประชาธิปไตยนะคะ มีแบบรัฐสภา มีศูนย์กลางการบริหารราชการแผ่นดินอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ และการปกครองส่วนภูมิภาคจังหวัดเป็น 76 จังหวัดค่ะ สำหรับเศรษฐกิจนะคะ ไทยกับ Asea ประเทศไทยนะคะเป็น1ใน 5 ของสมาชิก ผู้ก่อตั้งเป็นจุดกำเนิดของ Asea ไทยมีบทบาทอย่าง แข่งขันในกิจกรรมของ Asea ตลอดมานะคะ เพราะว่าไทยนะคะก็มีโครงการในการร่วมมือในด้านต่างๆ ที่ทันการและสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมปัจจุบันนะคะ ซึ่ง Asea นะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มอย่างหนึ่งที่ช่วยในเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะ สำหรับภาษานะคะ ภาษาในประเทศไทยก็มีภาษาไทย ภาษาไทยอีสาน ภาษาเหนือ ภาษาใต้ ภาษามาลายูปัตตานี ภาษาเขมรนะคะ แล้วก็ภาษาไทยโคราชนะคะ เชื้อชาตินะคะ ส่วนใหญ่ประเทศไทยทั้งหมดประมาณ 64 ล้านคนนะคะ ส่วนใหญ่เป็นคนไทย รองลงมาเป็นคนจีน แล้วก็มีเชื้อสายจีนด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีชนเผ่าเล็กๆ ตามภูเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก กะเหรี่ยง ม้งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วยังมีแถวมาเลเซียเป็นพวกมุสลิมนะคะ ส่วนใหญ่ นี่คือธงประจำชาตินะคะสำหรับประเทศไทยนะคะ เรียกว่าธงไตรรงค์นะคะ ความหมายนะคะของธงไตรรงค์ธงชาติไทยนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะสามสีสีแดงขาวและน้ำเงิน สีแดงนะคะ หมายถึง ชาติศาสนาคือสีขาวและสีน้ำเงินคือพระมหากษัตริย์นะคะ ส่วนไตรหมายถึง3ค่ะ ลงไว้ว่าสีหมายถึง3สีนะคะ การแต่งกายประจำชาติไทยนะคะ นี่คือการแต่งกายของภาคกลางนะคะ แต่ละภาค นี่ก็จะเป็น ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน แล้วก็ภาคกลาง อาหารประจำภาคนะคะ ภาคเหนือก็จะเป็นจำพวกแคบหมูหรืออาหารจำพวกที่สามารถเก็บได้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าส่วนมากอากาศของภาคเหนือก็จะเป็นฤดูหนาว สามารถเก็บอาหารไว้ได้นานนะคะ ก็จะเป็นพวกแหนม แคบหมูอะไรแบบนี้นะคะ ภาคอีสานนะคะ ก็จะเป็นส้มตำข้าวเหนียวลาบ ก็จะเป็นอาหารเกี่ยวกับการให้พลังงานในร่างกายนะคะ เพราะว่าคนอีสานก็จะทำงานหนักนะคะ แล้วก็ภาคใต้ก็จะเน้นพวกเครื่องแกงนะคะ พวกขมิ้น พวกพริกแกงต่างๆนะคะ เพราะว่า แหล่งของภาคใต้นะคะ จะปลูกขมิ้นปลูกสมุนไพรเยอะนะคะ อาหารก็จะเน้นพวกแบบนี้นะคะ ภาคกลางก็จะเป็นอาหารง่ายๆ เพราะว่าภาคกลางมีชีวิตที่เร่งด่วนนะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกปลาทู ไข่เจียวอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับสกุลเงินในประเทศไทยนะคะ เงินก็คือเงินบาทนะคะ เป็นสกุลเงินตราประจำชาติของประเทศไทย มีเหรียญนะคะ โดยสำนักงานกรมธนารักษ์เป็นคนออกนะคะ นี่คือรูปภาพค่ะ รูปเงินประจำชาติไทย สมาชิกกลุ่มนะคะ ก็มีดิฉัน นางสาวจาตุรีนิคา นายไปเทพยอดเจริญ นายจักรพันธ์แสนมี นายศิวะโพธิสาขา และนายจิรศักดิ์สัพพสายค่ะ กลุ่มของดิฉันก็จบรายงานประเทศไทยเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จบเร็ว